กูกับน้ำหวาน ไม่ได้เป็นแฟนกัน
ไม่ได้เป็นแฟน มึงฟังนี่นะไนท์ สิ่งที่กูเห็นเวลามึงไปร้านกูกับน้ำหวานน่ะ คือมึงนั่งงุ้งงิ้งกัน ป้อนขนม จับมือ ดูแลกัน แถมมึงยังไปไหนมาไหนด้วยกันอีก จะไม่ใช่แฟนได้ไงวะ มึงจะปากแข็งไปทำไมวะไนท์ น้ำหวานเขาก็แค่ ต้องการความชัดเจนจากมึงอะ
ถ้ากู ให้เขาไม่ได้
ทำไมวะ
อะไรของมึงเนี่ย
โอ้ ไม่ตกใจเลยเหรอ
ตกใจอะไร
โอเคไหมเนี่ย อาจารย์เขาให้ทำรายงานแก้อยู่นะมึง คิดมาก